CrowdStrike นะครับไปดูสักหน่อยไตรมาสล่าสุดเนี่ยที่ประทับใจสุดๆ นอกจากเรื่องของการรวมผสานผลิตภัณฑ์นะครับเรื่องของการเก็บเงินสมาชิกนะเรื่องของการเติบโตอย่างหนึ่งเนี่ยที่ต้องบอกว่าเฉพาะคนที่เก็บ CrowdStrike มานานถึงจะทราบว่าเขาเคยตั้งเป้าหมายเรื่องของกระแสเงินสด หรือว่า Free Cash Flow ไว้ตั้งนานมากแล้วนะครับสามารถทำได้ในไตรมาสนี้นะครับเป็นประวัติศาสตร์ของเขาเลยนะครับ CrowdStrike ซึ่งแต่ก่อน CrowdStrike จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับยังคงเป็นหุ้นอะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าผมไม่ได้จันเชผมก็ไม่รู้จัก CrowdStrike นะครับแต่พอไปย้อนดูแต่ก่อนเนี่ยโหมันตัวเลขมันค่อยๆเติบโตอย่างก้าวกระโดดในเรื่องของการเงินของเขา ตอนนี้บอกได้เต็มปากเลยครับว่า CrowdStrike นั้นไม่เหมือนเดิมนะแข็งแกร่งมากขึ้นโดยเฉพาะพื้นฐานทางการเงินนะครับไตรมาสนี้ถ้าเปรียบเทียบเป็นกราฟนี่คือก้าวกระโดดเลยนะในเรื่องของตัวเงินของเขานะครับเขาชอบตั้งอะไรแบบนี้นะ CrowdStrike เนี่ยตั้งแบบว่าเป้าหมายชั้นเท่านี้เท่านี้เนี่ยแล้วก็ตั้งเป้าหมายการเติบโตตั้งเป้าหมายสมาชิกอะไรแบบนี้ด้วยผมคิดว่า CrowdStrike เนี่ยในระยะยาวยังไงก็ต้องไปเรื่อยๆ ผมมอง all time high ได้เลยนะครับ ประมาณสัก สี่ร้อยห้าสิบ นะ เพราะว่าความต้องการยังคงสูงมากๆแน่นอนในอนาคตนะครับ อาจารย์เชก็บอกว่าในเรื่องของการโฆษณาในเรื่องของการอุดหนุนบริษัทอื่นเนี่ยบางทีมันอาจจะชะลอได้ อาจจะตัดงบได้ แต่เรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์ตัดงบไม่น่าจะได้นะครับใครตัดงบเหมือนกับเพิ่มความเสี่ยงให้กับองค์กรเลยครับ เพราะว่า เอ ไอ มาแล้วแฮกเกอร์ก็ยิ่งเก่งมากขึ้นนะครับ บริษัทใหญ่ๆนะครับยังเคยโดนแฮกเลย บริษัทลูกของทาง ยู เอ็น เอช อ่ะบริษัทชื่อว่า Change เนี่ยก็ยังคงโดนแฮก เอ เอ็ม ดี ปีแล้วก็โดนนะครับเนี่ยเห็นไหมบริษัทใหญ่ๆยังคงโดนเลยครับ ใครกล้าตัดงบก็คือกล้าเสี่ยงไปนะครับ ไม่มีใครอยากจะเสี่ยงอะไรแบบนี้ CrowdStrike เป็นตัวท็อปนะครับ มี เอ ไอ ประสานในแพลตฟอร์ม Falcon ด้วย ผมคิดว่าไม่น่าจะห่วงอะไรนะครับ เรารอตามวินัยรอตามแนวรับอย่างเดียวนะถ้าลงมาอีกทีก็ สามร้อย นะครับ ถ้าใครกลัวไม่ถึง สามร้อย ก็ สามร้อยยี่สิบ นะฮะแนวเด้งอยู่ตรงนี้ อีกทีก็ สองร้อยหกสิบ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ล่าสุดก็ได้ดีลเพิ่มนะครับที่เคยอัปเดตกันไป บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง เอ ซี เอ็น จะไปประสานบริการกันด้วยนะครับ โอเค CrowdStrike นะ Rocket Lab อ่าสักหน่อยนะครับแหมราคานี้ก็ผมไม่คิดว่ามันจะแพงมากนะ ถ้าเรามองถึงอนาคตอะแต่ก็ตามแผนกันดีกว่านะครับ มุมมองแต่ละคนก็มองสั้นมองยาวแตกต่างกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบเก้าจุดสองเจ็ด ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่งประกาศไม่นานนะในเรื่องของความสำเร็จในการส่งดาวเทียมญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นสู่วงโคจรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมตัวจะปฏิบัติการครั้งใหม่ในเพียงอีกแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ คือ Rocket Lab เนี่ยต้องบอกว่าเห็นพัฒนาการชัดเจนมากๆครับ แต่ก่อนเนี่ยนานๆนานๆปล่อยสักทีหนึ่งนะ ถ้าใครย้อนกลับไป สองพันยี่สิบสาม นะครับ แต่พอปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสถิติกินเรียบหมดเลยครับ เริ่มปล่อยเร็วขึ้น และ สองพันยี่สิบห้า ผ่านมา สาม เดือน พี่แกไปหลายโปรเจกต์แล้วนะครับอ่า complete ไปแล้ว เรียกได้ว่ามีพัฒนาการชัดเจนนะครับ มีการระดมทุนไปแล้วนะครับ นี่ก็สร้างความขุ่นเคืองเล็กน้อยให้กับนักลงทุนที่มองระยะสั้น แต่ระยะยาวเพื่อการเติบโตนะครับ มีการซื้อบริษัทเยอรมนีที่อัปเดตกันไป ติดตามการปล่อยจรวดอีกทั้งเดือนเมษาเออแล้วก็ที่สำคัญย้ำกันเหมือนเดิมครับนักลงทุน Rocket Lab กลางปีหรือปลายปีเนี่ยพยายามออมเยอะๆถ้าใครจะไปขายวัดดวงกันไปเลยเพราะว่าถ้าเขาสามารถที่จะปล่อยจรวดนิวตรอนได้อย่างราบรื่นนะราคาเนี่ยคิดว่านะโดยส่วนตัวน่าจะพุ่งแน่นอนหรืออีกจุดหนึ่งก็คือรอให้พื้นฐานหุ้นดีกว่านี้ภารกิจเยอะกว่านี้ค่อยๆเติบโตเรื่อยๆถ้าใครไม่รีบเพราะถ้าเราไปเปรียบเทียบเรื่องของคู่แข่งนี่เป็นธุรกิจที่คู่แข่งถือว่าน้อยมากๆแล้วนะครับธุรกิจอวกาศมันค่อนข้างมีกำแพงกันคนที่จะเข้ามาเหมือนกันไม่ใช่ใครก็เข้ามาได้ง่ายนะไม่เหมือนกับอุตสาหกรรมอื่นๆอย่างการเงินอ่าอย่างเงี้ยแพลตฟอร์มพวกนี้มันทำกันได้ง่ายแต่นี่ทั้งลงทุนทรัพยากรบุคลากรกฎระเบียบผู้สนับสนุนเยอะแยะไปหมดนะครับก็คิดว่า Rocket Lab เนี่ยน่าสนใจถ้าใครมองแบบยาวๆก็อาจจะใจเย็นๆรอตามแนวรับ สิบเจ็ด สิบสาม สิบ อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปอ่านี่คือ Rocket Lab นะครับวันนี้ถือว่ามีข่าวดีเรื่องของภารกิจครับผม HIMS เขาบอกกันว่าเอ๊ะแม้จะไม่มีเรื่องการขาดแคลนแล้วเนี่ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะหยุดการพัฒนาหยุดการผลิตเรื่องของตัวยาลดน้ำหนักกันได้นะน่าจะมีการประวิงเวลาด้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะประวิงเวลาได้จริงๆหรือเปล่านะครับถ้าประวิงเวลาได้ HIMS ก็ยังสามารถได้ยอดที่มันเพิ่มมากขึ้นได้อยู่เหมือนกันอันนี้ลงมาทำฐานตรงนี้แล้วนะครับผมขออนุญาตขยับหน่อยตัวนี้จะสวยกว่าก็เท่ากับว่าสามสองนะฮะหรือยี่สิบแปดหรือยี่สิบสี่นะครับกระจายสองไม้หรือว่าไม้ใดไม้หนึ่งลึกๆก็ได้นะหรือทั้งสามกระจายไปตามความมั่นใจยิ่งลึกยิ่งเยอะก็ว่ากันไปนะครับอนาคตก็ยังมองเหมือนเดิมครับเขาอยู่ในตลาดที่ใหญ่มากๆแล้วก็ร่วมเล่นเกมกับยาลดน้ำหนักด้วยคิดว่าระยะยาวน่าจะได้อยู่ที่ว่าความอดทนของเรานะครับเป้าหมายเราจะเก็บยาวแค่ไหนนั่นเองครับ ARM นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันหลุดไปแล้วนะแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะ test แล้วลงต่อหรือเปล่าเนี่ยทรงมันแบบน่าจะได้คือมันเป็นไปได้อะเพื่อนๆครับเรายังไม่เริ่มสองเมษากันเลยเราอย่าเพิ่งปิดโอกาสนะว่าหุ้นมันจะขึ้นไปยาวๆต้องรอดูสถานการณ์ความเป็นจริง ARM นะครับขึ้นไปสู่หนึ่งสองศูนย์นะฮะแต่ผมก็รอแบบพวกหนึ่งหนึ่งหกเนี้ยอีกทีก็ประมาณไม่หนึ่งร้อยก็เก้าสิบ ARM โปรเจกต์ปีนี้เยอะมากๆก็คิดว่าน่าจะสร้างไตรมาสได้ดีโอ้โห TSLA ไม่แบบว่าขึ้นสวยๆเลยนะฮะนักลงทุนบอกว่าจะขึ้นยังไงล่ะครับมีแต่ข่าวไม่ค่อยดีออกมานะก็เห็นด้วยนะครับอย่างที่ว่าแหละก็มีข่าวกับทรัมป์ข่าวกับอะไรแต่ว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยเรายังคงจะต้องรอกันต่อไปนะครับแต่ Sig Alpha นะครับเพิ่งอัปเดตมาไม่นานเนี่ยก็เปิดให้ทดลองใช้ฟีเจอร์ Full Self Driving นะที่ประเทศจีนนะวันที่ สิบเจ็ด นี่แหละถึงประมาณสักสิบหกเมษายนนะครับเหมือนกับว่าเอาใจตลาดจีนแหละว่าจะพอแบบว่าเปิดตัวได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ากฎระเบียบเนี่ยก็ต้องว่ากันอีกทีป๋าอีลอนมัสก์แกโพสต์ใน X ของแกนะครับว่า SpaceX เนี่ยมีแผนการสำรวจดาวอังคารเนี่ยประมาณสักช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก แล้วนะฮะโอ้โหมากกว่านั้นคือจะพกพาแนบหุ่นยนต์ Optimus ขึ้นไปด้วยครับผมแล้วก็บอกว่าหากการทดลองเนี่ยสำเร็จนะครับเขาอยากจะให้ขึ้นไปโดยที่ไม่มีลูกเรือเลยนะครับไม่แน่นะมนุษย์ก็อาจจะเริ่มเร็วที่สุดได้ประมาณปี สองพันยี่สิบเก้า ก็ได้อย่างช้าสุดก็ปี สองพันสามสิบเอ็ด เราจะไปดาวอังคารจริงๆแล้วหรือนี่ Optimus จะมาจริงๆแล้วหรือเปล่านะครับ Tesla บอกว่าปลายปีนี้ Optimus จะมาผู้ถือหุ้น Tesla ทุกๆท่านต้องภาวนากันครับให้มาตามนัดถ้าไม่มาตามนัดด้วยสถานการณ์แบบนี้โอ้โหไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าให้ไทม์ไลน์ปักธงมาแล้วนักทุนจำแม่นแม่นนะครับยิ่ง Tesla เนี่ยผันผวนอยู่แล้วครับจำแม่นเป็นพิเศษนะครับโอเคนี่คือ Tesla นะครับเก็บช่วงไหนได้บ้างตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะถึงประมาณเนี่ยแนวรับเลยครับถ้าเราขยายดูนะปึ๊บ Tesla เนี่ยเขาลงมาแล้วที่แนวรับที่เราวางไว้เลยนะครับช่วงนี้ทิ้งไส้ไว้เพราะว่ามันลงมาปุ๊บแล้วเด้งขึ้นนะครับนักทุนก็ตั้งราคานี้ไว้อยู่รับซื้อกันไปตอนนี้สองหนึ่งห้าครับอีกทีหนึ่งแปดศูนย์นะครับหรือไม่ก็หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าสองว่ากันไปเลยเนี่ย Tesla นะครับอยากให้ผู้ถือหุ้นติดตามหุ้นนี้ติดตามเรื่องของตัวเลขล่าสุดด้วยเหมือนกันตอนนี้สถานการณ์บอกเลยว่าไม่ค่อยดีค่อนข้างกดดันพอสมควรนะครับยังคงรอพ่อใหญ่อยู่นะครับว่าพ่อใหญ่จะสนับสนุน Tesla อย่างไรได้บ้างนอกจากการแค่ซื้อรถนะฮะ อืมติดตามกันไปครับแล้วรอป๋ากลับมาทำงาน Tesla แบบจริงๆจังด้วยนะครับอ้าวสเตอร์ลิงครับลงมาต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบโอเคสเตอร์ลิงลงมาแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะถ้าเป็นสถานการณ์ปกตินะผมคิดว่ามีโอกาสขึ้นแต่ช่วงนี้เรามองภาพตามความเป็นจริงก็ยังคงมีโอกาสลงไปหนึ่งหนึ่งสามสบายๆหรือไม่แม้แต่อาจจะทะลุไปหนึ่งศูนย์สี่อย่างครั้งล่าสุดก็เป็นไปได้นะครับด้วยสถานการณ์แบบนี้ต้องลองติดตามกันไปสเตอร์ลิงพื้นฐานโอเคแนวโน้มโอเคทีมงานแข็งแกร่งนะครับกระจายความเสี่ยงไปเยอะมากๆจริงๆนะครับแค่รัฐบาลก็รับเละแล้วนะครับแต่บังเอิญว่าพี่แกทำ Data Center ได้เก่งด้วยและกำไรเยอะมากด้วยก็เป็นอนาคตกันไปผมคิดว่ารอเก็บตามแนวรับอย่างเดียวหุ้นนี้ถ้ารอได้ไม่น่าจะผิดหวังนะครับอยู่ที่เราจะรอได้หรือเปล่าเพราะว่าศักยภาพนั้นพร้อมอยู่แล้วด้วยความเก่งระดับนี้ทรัพยากรด้วยพื้นฐานด้วยคิดว่าน่าจะชนะได้อย่างน้อยผมมองแบบหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบข้างหน้าก็ได้นะครับ all time high ยังไม่หวังนะเพราะว่านี่มันขึ้นมาเยอะกว่าความเป็นจริงนั่นเองนะครับลองดูนะครับแต่ถ้ามันลงไปแบบเก้าสิบกว่าแปดสิบเนี่ยต้องช้อนนะจะได้ลดค่าเฉลี่ยกันหน่อยแต่เพื่อก็ต้องลองวิเคราะห์กันดูอีกทีนะถ้าใครรับความเสี่ยงไหวไม่ไหวแต่ผมค่อนข้างชอบหุ้นนี้อยู่โดยส่วนตัวหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะตอนนี้ พี อี เหลือสิบหกแล้วอะโอเคถ้าสมมติว่ามันลงมาหนึ่งศูนย์สี่หรือหลุดร้อยเนี่ยก็ประมาณสักสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยโอ้แจ่มเลยโอเคลองทำการบ้านกันดูนะครับ Amazon นะครับผมเคยชอบพูดว่าโรงงานเขาเนี่ยมนุษย์นะเริ่มถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์แล้วนะครับผมขอพาไปอัปเดตกันสักหน่อยโรงงาน Amazon เพื่อนๆครับตอนนี้โรงงาน Amazon นะครับต้องบอกกันว่าโรงงานนี้ตอนสร้างนะครับเขามีทั้งมนุษย์มีทั้งหุ่นยนต์ด้วยความคาดหวังว่ามนุษย์จะถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเริ่มแรกเนี่ยมีอัตราส่วนเท่าไหร่แบบเป๊ะๆนะครับสมมติแล้วกันเริ่มด้วยมนุษย์เก้าสิบหุ่นยนต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ่นยนต์ค่อยๆแทนที่เนี่ยเนี่ยมนุษย์ไปเรื่อยๆนะครับและตอนนี้เพื่อนๆครับแทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วเป้าหมายสูงสุดเขาคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในโรงงานต้นแบบนี้เพื่อนๆลองดูนี่คืออนาคตจริงๆนี่ฮะโอ้โหของจริงนะฮะอันนี้ไม่ เอ ไอ นะครับ อือหือดูดิดูเพื่อนๆเรานะตั้งใจเก็บเงินออมเงินไว้นะฮะเพื่อนๆครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยไม่ช้าก็เร็วแหละครับงานเราต้องได้รับผลกระทบแน่นอนแหละอืมใครที่ใช้แรงงานเนี่ยนะครับและโดยเฉพาะใครที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา นะครับมันต้องมาอยู่แล้วเราขวางน้ำเชี่ยวไม่ได้อยู่แล้วออมเงินไว้นะครับเผื่ออนาคตแบบว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรายังมีเงินสำรองในตลาดหุ้นเราด้วยนะครับ เนี่ยฮะ โอ้โหดูสิ อยู่เยอะเลยเนี่ย อ่าระบบหมดเลยแล้วบอกเลยว่า Amazon เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของระบบโลจิสติกมากๆ ยู พี เอส กับ FedEx ตายเพราะแบบนี้แหละ อ่า สุดยอดไม่ลาไม่ป่วยไม่ด่านาย โอ้ชอบจริงๆไม่ทำงานไม่บ่นด้วยใช่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่า Amazon สมัยก่อนนะโรงงานคลังของเขาเนี่ยก็มีหุ่นยนต์ผสมผสานนะแต่ส่วนมากเนี่ยจะไม่ใช่แบบคลังแบบนี้นะส่วนมากก็จะมีมนุษย์ที่เยอะกว่านี้นะครับผมจะบอกให้ว่าน้องเขยของผมเนี่ยเคยไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ Amazon ป่วยคอได้รับเงินชดเชยนะนี่แหละถ้าเป็นหุ่นยนต์ไม่ต้องลาป่วยนะครับไม่ต้องมี incentive ไม่ต้องโทรไปขอร้องเติมเชื้อเพลิงอย่างเดียวป้อนคำสั่งทำงานเร็วกว่าอีกและทำงานสิ่งเสี่ยงได้ดีกว่าถ้าใครทำงาน Amazon นะครับเกิดเหตุการณ์บาดเจ็บขึ้นมา Amazon รับผิดชอบต่อไปไม่ต้องมีนี่แหละ น้องย่อเก่งกว่าเราอีก <laughs> เราย่อก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เออนะฮะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บกันไปน้องแบบย่อสวยๆอืมถ้ามีพวงมาลัยก็คล้องได้เลยนะ อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็พาไปดูที่จีนหน่อยจีนนี่ก็ประมาทไม่ได้โอ้หุ่นยนต์เขาก็สุดยอดเหมือนกันครับนะตอนนี้มันเป็นแบบนี้ไปแล้ว โอ้โห เนี่ย present อย่างนี้เลย โอ้โห เรียบร้อยครับ มนุษย์เราเรียบร้อยไปไปดูกันต่อครับ Amazon ครับตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับขึ้นมา test ปุ๊บจะลงต่อหรือเปล่าครับเราเตรียมดักไว้เลยที่ประมาณสักหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับหรือไม่ก็หนึ่งเจ็ดหก สองแนวนี้ถ้ามันเกิดสถานการณ์ที่มันเลวร้ายมากจริงๆแนวรับอาจจะรับไม่อยู่ครับปล่อยมันไหลไปเลยไปหนึ่งห้าห้านะครับแต่อาจจะมีแรงช้อนที่ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอยู่อ่าตามนี้ไปอนาคตผมคิดว่ากลับมาได้แน่นอนตอนนี้ อาร์ เอส ไอ Time Frame Day เนี่ยลงมาตรงนี้แล้วนะฮะติดฟอร์ละเออน่าสนใจแล้วครับใครบางๆก็ก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะลงมาได้เพราะว่า Time Frame Week เนี่ยโอ้อีกเยอะเลยสบายๆรอบนี้ไม่แน่แท่งเทียนอาจจะถูกดูดเข้าหาเส้น อี เอ็ม เอ หนาสุดก็เป็นไม่ได้ก็ข่าวนี้แหละนี่ครับ อาร์ เอส ไอ ยังไม่ลงสุดนะ Time Frame Week เท่ากับว่ายังคงมีโอกาสลงต่อได้อยู่เหมือนกัน Apple นี่หนักเลยนะเพราะว่าเขาอัปเดตเรื่องของตัวเลขจีนยังคงไม่ดีเลยนะสำหรับ Apple นะครับล่าสุดวันนี้เขาอัปเดตกันเลยผมก็ยังงงอยู่ว่า Apple มันขึ้นมาได้ยังไงยังงงอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆนะครับเพราะไม่คิดว่ามันน่าเก็บเลยอะสำหรับ Apple ของจันโจก็เพิ่งขายไปนะครับหุ้นดีไหมศักยภาพสูงไหมก็สูงหรอกครับแต่ผมคิดว่าด้วยปัจจัยแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่น่าเก็บนะพอราคาที่มันน่าเก็บกว่านี้อ่านะครับจะสื่อสารแบบนี้เนี่ยสองร้อยนะครับถ้าลงมาก็เดี๋ยวจะรับพิจารณาหนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบหก แต่ปีนี้เนี่ยไม่ค่อยเงียบนะ ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของให้ข่าวดีนะครับค่อนข้างเงียบไปนิดนึง ช่วงนี้ก็ขยันให้ข่าวอยู่เหมือนกันนะครับ เรื่องของเอ่อ iPhone สิบเจ็ด เรื่องของ เอ ไอ นู่นนี่นั่นเอ่ยเนี่ยเขาไกลมาแล้วว่าปีนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งเนี่ยที่อาจจะเป็นลายใหม่เลย แล้วเขาบอกว่าน่าตื่นเต้นมากๆ อาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้รีบเก็งกำไรกันก็ไม่แน่นะครับ ก็รอกันไปครับ แต่ณตอนนี้ตัวเลขจีนไม่ดีเลยนะครับ Meta ปีนี้เอาจริงนะ เอ ไอ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะคาดหวังสูงมากๆนะครับ จะร่วมเล่นด้วยชิปอะไรก็จะเอาด้วยนะของ Meta Platform เนี่ยยังคงเป็นบริษัทที่น่าสนใจมากๆนะครับ ตอนนี้ราคาก็ลงต่ำกว่า หกร้อย ครับ หกร้อย เป๊ะๆประมาณนี้ก็ถือว่า test ระดับหนึ่งของ Time Frame Week แต่ยังลงได้อยู่ ห้าร้อยหกสิบ ยังมีเพราะว่า อี เอ็ม เอ เส้นกลางอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ลงได้สบายเลย ที่เรารอกันเนี่ยผมอยากจะได้ประมาณ สี่เจ็ดเก้า ห้าร้อย นะครับ อยากได้มากช่วงวิกฤตช่วยหน่อยเถอะสร้างโอกาสให้หน่อย อีกทีก็รอล่วงครับ สี่สามศูนย์ สามแปดศูนย์ ผมว่าไม่น่านะ สี่สามศูนย์ เนี่ยน่าจะแบบเก็บกันแบบไม่ยอมให้ลงทะลุผ่านนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ก็ต้องรอกันต่อไปครับ Meta Platform ของพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กนั่นเอง ยังมีพอร์ตอนาคตอีกเยอะมากๆนะครับเขาตั้งใจว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีที่ให้ดีอีกปีหนึ่งแล้วก็จะเปิดตัวสิ่งที่เขาค้างคาไว้ให้ได้นะครับ โดยเฉพาะเล็งไปที่ เอ ไอ ของเขาเอง โอเคนะนี่คือ Meta Platform นะครับ SMCI เนี่ยครับยังเหลือผู้ถือหุ้นอยู่บ้างไหมครับ วันศุกร์นะครับมีข่าวดีๆเข้ามาเกี่ยวกับ SMCI คือ เจ พี Morgan สำนักใหญ่เลยนะฮะได้ปรับราคาเป้าหมาย SMCI จาก สามสิบห้า ขึ้นไปเป็น สี่สิบห้า นะฮะให้เหตุผลว่าฝ่ามรสุมไปแล้วมรสุมหมดแล้วเรื่องของการยื่นเอกสารล่าช้าเนี่ยจบกันไปแล้วครับก็ได้รับโมเมนตัมดีๆขึ้นมาได้บ้างและที่สำคัญคือ SMCI กำลังเปิดรับโอกาสใหม่ๆจากการเติบโตที่มีอัตราเร่งสูงมากของเซิร์ฟเวอร์ Blackwell นั่นเองครับ เจ พี เอ็ม เห็นว่า NVIDIA เนี่ยมีการปรับปรุงห่วงโซ่อุปทานอย่างชัดเจนมากๆในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็น่าจะช่วยสนับสนุนรายได้ขึ้นไปอีกแล้ว เจ พี Morgan ก็ยังได้ปรับเพิ่มคาดการรายได้ของ SMCI ขึ้นไปอีกนะในอีกประมาณ สิบสอง เดือนข้างหน้านะครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น แต่แต่ก็ไม่วายครับก็ยังคงจะต้องเตือนอยู่เหมือนกันว่ามีความกังวลอยู่นะไอ้ที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยไม่ชอบใจมากที่สุดก็คืออัตรากำไรขั้นต้นนั่นเองยังถูกกดดันอยู่นะครับต้องรอไตรมาสต่อไตรมาสว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าของบอสฮีเหลียงเนี่ยเคยพูดเมื่อสองไตรมาสที่แล้วครับว่ามันจะกลับมาดีภายในหนึ่งปีนี่ผ่านมาสองไตรมาสแล้วนะเหลืออีกสองไตรมาสต้องดูว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าอีกเรื่องนึงที่ เจ พี เอ็ม บอกว่าไม่เตือนไม่ได้ยังไงก็ต้องจับตาดู SMCI นะครับนั่นคือปัญหาภายในนั่นเองที่ว่าจะมีการเมืองจริงๆหรือเปล่านะครับน่ากังวลว่าจะจัดการได้ดีขึ้นจริงๆหรือไม่จะราคาไหนได้บ้างเผื่อเพื่อนๆอาจจะสนใจรับความเสี่ยงได้ก็ว่ากันไปครับก็สามสิบห้านั่นเองครับ สาม ห้า ยี่สิบหก นะครับ หรืออีกทีก็ ยี่สิบเอ็ด ไม่ก็ สิบหก ไปเลย ตอนนี้ขึ้นมาได้สุดๆ ก็ถึงประมาณนี้ครับ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า แล้วก็ย่อลงไป ครั้งล่าสุดก็ได้แค่ประมาณ สี่สิบสาม แล้วก็โดนถอยออกไปนะครับ รอบนี้ดูซิว่าจะเป็นยังไง จะล่วงลงมาถึง สามสิบห้า อีกครั้งหนึ่ง หรือจะสามารถขึ้นไปทะลุแนวต้านให้พวกเราได้ขายตามรายกันได้ที่ สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบห้า ถ้าจะทะลุ สี่สิบห้า ต้องมีแรงส่งที่ดีพอสมควร ซึ่งผมคาดว่าอาจจะเป็นไตรมาสหรือเปล่า เออ ต้องรอติดตามกันนะครับ